ของรุ่นเนี้ย
อ่า
ที่ทำป้ายอะนะฮะ
ทำป้ายมีสิบเก้าองค์
อ่า
หมดหมดแล้วป้ายก็ทำจะเนี่ยกำลังทำสำเร็จแล้ว
มี
แกะแกะสลักหินมาแล้ว
อ่า สิบเก้าองค์หมดแล้ว
เก้าองค์
อ่า แล้ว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 อยู่อยู่นี่มีเจ้าของหมดแล้วครับพระอาจารย์
หมดแล้วครับ
อ๋อมีเจ้าของหมดแล้วอืมก่อก่อสร้างใหม่อ๋อที่ก่อก่อหินไว้
อ่าฮะ อ่าคันนี้ไอ้นี้ก็ทำวัตถุมงคลออกมาสิบเก้าองค์
สิบเก้าองค์
สิบเก้าองค์
เป็นอะไรอะฮะวัตถุมงคลอะไร
เป็นพระพระกิ่ง
พระกริ่ง
ครับ
ทำไมทำน้อยจังสิบเก้าองค์
เอาเท่าวันเกิดอะวันเกิด
เนื้อเนื้ออะไรอะฮะ
เป็นเนื้อโลหะครับ
เนื้อโลหะทำสิบเก้าองค์เอง
ใช่แต่องค์เป็นพระบูชา
อ๋อพระบูชา นะก็
ก็ได้ได้เงินมาครบแล้วก็เนี่ยเอามาทำ
ทำป้าย
ป้ายชื่อวัด
ป้ายชื่อวัด
แกะแกะเป็นหินแกรนิต
อ๋อ
นี่ก็กำลังทำโครงอยู่
ครับ
อ่า
อืมพระกริ่งสิบเก้าองค์ชื่อมีชื่อไหมฮะ
พระไภษัชคุรุพุทธเจ้า
อ๋อ
เป็นพระหมอยาโยม
พระหมอยานะ
พระกิ่งเนี่ยจริง ๆ ก็เป็นพระหมอยานี่แหละ
อ่าฮะ
เป็นในทางมหายานครับผม
อ่า ครับนะพระกริ่งไพสัชยคุรุประภานะครับ
อ่า
โอ้นี่นะอาณาบริเวณวัดเนี่ยเอ่อกี่กี่ไร่อะฮะ
วัดนี้มีทั้งหมด เฉพาะพื้นที่ตอนนี้ก็สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่อืมฮะปัจจุบันองค์ไหนเป็นเจ้าวาดฮะพระอาจารย์ชื่อ
นี่ พระอาจารย์หมูเป็นเจ้าวาดอ่า
พระอาจารย์หมู นะดำรงตำแหน่งเจ้าวาด
อ่า
นะฮะ
ก็เป็นญาติกันนี่แหละ เป็นอานี่แหละ
อ๋อเป็นอา
อ่า
นะแต่ว่าภายในวัดพระอาจารย์ก็ดูแลรับผิดชอบ
ใช่ใช่
นะก็เอ่อในวัดเนี่ยจะต้องบูรณะเนี่ย พระอาจารย์ว่าจะต้องบูรณะอะไรอีกต่อไปอะฮะ
ก็ตอนนี้เจ้าวาดก็ขอให้ทำพื้นตรงศาลาโยมเนาะ
ทำพื้นตรงศาลา
อ่า
นะฮะทำพื้นตรงศาลาต้องใช้งบเยอะไหมฮะ
ก็ยังไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ติดต่อช่างอยู่ตอนนี้
กำลังติดต่อช่างอยู่ครับโยม ก็มี
อ๋อ
ก็จะออกวัตถุมงคลมาอีกชุดหนึ่งเนี่ยโยมที่จะนำเงินมาทำพื้นเนี่ยก็เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นรวยพันล้านนะโยม
ครับ อ่า รวยพันล้าน
อ่า
เนาะ
ก็จะสร้างโดยเนี่ยพี่
เป็น
ครับผมครับธนพันธ์เถาตองครับ
เนี่ย
ครับ
อ๋อเหรียญรุ่นรวยพันล้านเป็นของพระอาจารย์น๊อตเลย
ด้วยพันล้านครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือผมต้องมาขอญาติเจ้าวาด
นะฮะ
จัดสร้างออกในนามวัด
ออกในนามวัดนะฮะอ๋อแล้วก็นำรายได้มานะร่วมในการบูรณะวัดแห่งนี้
ครับ ครับผมครับ
นะฮะ
อืม
อืมนะก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับ
ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำแม่กลอง ติดแม่น้ำ
อ๋อติดแม่น้ำเลยนะฮะข้างหลังอ๋อ
อ่า
สมัยก่อนตรงนี้ก็มีโรงเรียนเก่านะตอนเนี้ยเขาเขาปิดไปแล้วโรงเรียนสมัย
อ่า
อ๋อ
รัชกาลที่ห้า
อืม